เรื่องส่วนตัวส่วนตัวต้องบอกพี่เลี้ยงด้วยเหรอแค่ไหนถึงจะพอดี สวัสดีค่ะพบกับเกวรรณนากับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆแต่มีสาระที่จะให้คุณค้นพบและเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าปีนี้เป็นปีแห่งการสร้างสาวกนะคะการสร้างสาวกเราจะเห็นภาพของพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงนะคะเราอยากจะทราบถึงขอบเขตในการสร้างสาวกด้วยกันในวันนี้ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงหรือสิ้นสุดตรงไหนวันนี้เราจะได้รับเกียรติสำหรับท่านอาจารย์มนูศักดิ์นะคะที่จะให้ความกระจ่างกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้อย่างที่เกริ่นไปนะคะว่าเราจะเริ่มต้นในการสร้างสาวกอย่างไรแล้วก็สิ้นสุดตรงไหนคะอาจารย์
คือผมคิดว่า เรื่องของกระบวนการในการสร้างสาวกนี่นะครับ
ค่ะ
เราต้องเข้าใจว่ามันเป็นระยะที่ยาวนาน นะมันเริ่มต้นจากการที่คนคนหนึ่งรับเชื่อ นะครับพอเมื่อเขารับเชื่อเสร็จปุ๊บเขาคือผู้เชื่อใหม่นะ
อืมค่ะ
เราก็จะต้องเริ่มต้นมีที่จะมีพี่เลี้ยง คือคนที่รับเชื่อมาก่อนเขานี่มีประสบการณ์ในการติดตามพระเจ้ามาระดับหนึ่งแล้วนะมาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นเพื่อนคอยประกบแล้วก็นำเขาในการดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพอไปถึงระดับหนึ่งปุ๊บก็อาจจะส่งต่อไปให้กับ คนอื่นนะครับที่จะสร้างเขาต่อไปเพราะฉะนั้นการสร้างสาวกเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ยาวนานมาก และมันเหมือนกับเป็นการวิ่งผลัด
ค่ะ
คือคนคนหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องสร้างสมมติว่าผมเนี่ยจะสร้างนายกนะตั้งแต่เขารับเชื่อ ผมก็อาจจะสร้างเขาไปประมาณสักปีหนึ่งหรือ2 ปีพอเขาโตขึ้นในระดับหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่ามันเกินศักยภาพของผมนะครับที่จะสร้างเขาต่อไปหมายถึงว่าไม่มีอะไรจะให้เขาแล้วเราก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
refer
ส่งต่อให้กับผู้นำ
ส่งต่อให้กับผู้นำคนอื่นที่จะสร้างเขาต่อไปได้เนี่ยมันจะเป็น
อ๋อค่ะ
step ขั้นตอนแบบนี้
ค่ะอาจารย์คนคนหนึ่งเนี่ยค่ะสามารถที่จะดูแลหรือว่าสร้างน้องเลี้ยงเนี่ยประมาณกี่คนคะ
ก็ผมคิดว่าอันนี้เราก็ต้องดูว่าเขาสามารถจัดเวลาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าบางคน มีภาระส่วนตัวอยู่เยอะนะครับเราก็ไม่อยากให้เขาแบกหนักเกินไปนะฮะก็จะอาจจะให้คนหรือสองคนก็พอแล้วเพราะว่าเราอยากให้เขาเนี่ยรับใช้พระเจ้าได้ยาวนาน นะแล้วก็เหมือนที่พระเยซูตรัสว่า
ค่ะ
แอกของพระองค์ก็พอเหมาะ
ค่ะ
ภาระของพระองค์ก็เบาเพราะฉะนั้นเราอยากให้เขา
ค่ะ
รับใช้โดยไม่เสียงานด้านอื่นด้วยนะให้ชีวิตเขามันสมดุลนะและบางครั้งเนี่ยบางช่วงที่เขามีเวลามากก็อาจจะรับได้มากขึ้นแต่บางช่วงเขามีภาระบางอย่างก็รับน้อยลงเพราะ มันมีการอะไรยืดหยุ่นได้
อ๋อค่ะอาจารย์คะถ้าในขณะที่แบบว่าผู้เชื่อมีมากเลยที่เข้ามาแต่ไม่มีพี่เลี้ยงในขณะที่เราเป็นพี่เลี้ยงอะค่ะเราจะทำยังไงจะรับมือยังไงคะสมมติว่ามีผู้เชื่อมาประมาณ10ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็คือว่าทางแก้อันหนึ่งที่ผมเคยทำนะฮะจากประสบการณ์คือว่าผมจะกรุ๊ป
ค่ะ
เลี้ยงเป็นกลุ่มนะเป็น
อ๋อค่ะ
grouping แล้วก็ไปเยี่ยมเขาต่างๆนี้อันนี้ก็ดูสถานการณ์ได้ด้วยนะครับในความเหมาะสมซึ่งไปเยี่ยมเขาไปสอนเขานัดเจอกัน คล้ายๆกลุ่มเซลล์เลี้ยงดูที่เขามาเจอกันแล้วก็ใช้วิธีติดตามทางโทรศัพท์ทางอะไรต่างๆไปนะครับมันก็จะทำให้เราสามารถเลี้ยงดูได้เป็นกลุ่มไปนะอันนี้ก็ช่วยแก้ได้
อาจารย์คะจากสถิติอะค่ะก็คือว่าถ้ามีผู้เชื่อเข้ามาประมาณสมมุตินะคะ100คนคนที่จะเป็นสาวกจริงๆอะค่ะอาจารย์ จะเหลือประมาณกี่ท่านคะ
ประมาณนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับก็โดยเฉลี่ยประมาณ10 ถึง 15
อ๋อ โอ้น้อยมากเลยนะคะอาจารย์ที่จะเป็นสาวก
ครับ
<chuckles>
ที่ยืนหยัดยาวนานครับ
ที่จะยืนหยัดได้โอ้โหเพราะฉะนั้นพี่เลี้ยงก็ต้องทำงานหนักพอสมควรเลยนะคะอาจารย์
ใช่เลยครับ
<chuckles> จะเหลือเปอร์เซ็นต์น้อยทีเดียวนะคะแล้วปัญหาหลักๆอะค่ะการสร้างสาวกอะค่ะอาจารย์คิดว่าเป็นปัญหาในเรื่องอะไรคะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นขบวนการที่เป็นอุปสรรคมากเลยกับการสร้างสาวกค่ะ
ใช่ครับ คือผมคิดว่าการสร้างสาวกนี่นะครับ สิ่งสำคัญอันดับแรกเลยคือเรื่องความสัมพันธ์
อืมค่ะ
นะ ระหว่างคนที่เป็นพี่เลี้ยงที่จะไปสร้าง กับ น้องเลี้ยงหรือคนที่เราจะสร้างให้เป็นสาวก คือความสัมพันธ์นี้จะต้องดี
ค่ะ
นะคือบางคนเนี่ยใจร้อนนะครับไปเน้นเรื่อง ถ่ายทอดตามตำราที่เรียนมาบท1บท2บท3คือมีความคิดว่าเราเป็นพี่เลี้ยงนะ
อืม
เป้าหมายเราคือต้องสอนให้เขารู้ให้ครบถ้วนสำเร็จแล้วนะฮะโดยืที่เราไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของเขาความรู้สึกของเขาปัญหาที่เขาเผชิญเพราะฉะนั้นบางทีก็ทำให้น้องเลี้ยงรู้สึกว่าเอ๊ะพี่เลี้ยงเนี่ย
อ ม <chuckles> เน้นแต่เรื่องของ
เน้นแต่เรื่องตำราแล้วก็เหมือนกับมาทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างให้มันเสร็จไปเท่านั้นเองโดยไม่ได้สนใจชีวิตนะครับซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันเป็นอุปสรรคอันหนึ่งแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าความสัมพันธ์ไม่ดี สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการร่วมมือการตอบสนองของน้องเลี้ยงเนี่ยจะไม่ดีด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ผม <coughs> ก็เลยอยากจะให้ข้อคิดว่า การเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยดูแลน้องเลี้ยงเนี่ยความรักนี่สำคัญที่สุด
ก็คือต้องเริ่มต้นจากความรักเลยอันดับแรกนะความรู้ตามมาที่หลังแต่ความรักต้องนำหน้าใช่ไหมคะอาจารย์
ความสัมพันธ์ ใช่แล้วครับ ครับ ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ
โอ้นะต้องทุ่มเทจากหัวใจนะคะเพราะฉะนั้นพี่เลี้ยงต้องมีหัวใจมากๆเลยนะคะกับการที่จะต้องทุ่มเทสำหรับในการถ่ายทอดในความรักของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะลงไปน้องเลี้ยงนะคะ
ใช่ ครับ
อาจารย์คะอยากจะสอบถามค่ะเรื่องส่วนตัวเนี่ยเราควรจะรู้ได้ประมาณไหนคะอาจารย์
คือผมคิดว่า <coughs> พี่เลี้ยงนี่นะครับเมื่อเราเน้นความสัมพันธ์กับเขาและเขาสัมผัสว่าเรารักเขาจริง เรามีความจริงใจเราห่วงใยเขาเราอยากจะให้เขาเติบโตแล้วก็รับพระพรจากพระเจ้า
ค่ะ
เมื่อเขาสัมผัสอันนี้นะครับ <coughs> เขาจะค่อยๆเปิด
อื
เขาค่อยๆจะเปิดออกมาและเราก็ช่วยเหลือเขานะ
ม ค่ะ
ตามระดับที่เขาเปิดให้กับเรา
ค่ะ
ผมคิดว่า เมื่อเราพิสูจน์ตัวว่า เรารักเขาจริงเราจริงใจ และก็เราเก็บความลับเขาได้
อืม
เขาจะค่อยๆเปิดมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ควรจะฟอร์ส หรือไปบีบบังคับเขา
อืม
นะแต่ให้เขาได้รู้สึกว่า สบายใจที่จะเปิดเผยเหล่านั้นกับเราและเรามีคำแนะนำที่ดี
อื ม อืม
และเขาเอาไปใช้แล้วมันได้ผล
อา
โหทีนี้เขาก็เปิดหมดเลยนะครับก็จะอะไรต่างๆแต่ถ้าเราไปฟอร์สเขาเนี่ยบางทีมันทำให้เขาอึดอัด
ค่ะ อืม
นะแล้วรู้สึกว่าเราลุกล้ำเข้าไป
ค่ะ
ในพื้นที่ส่วนตัวเขาเร็วเกินไปมากเกินไปเขาก็จะถอย
อืม อืม
แล้วก็ อาจจะสงสัยว่าเราจะมาไม้ไหน
ค่ะ
เราจะทำอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพี่เลี้ยงต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน
ค่ะ
อย่ารุกมากเกินไปเร็วเกินไปมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี
เพราะฉะนั้นพี่เลี้ยงก็ควรที่จะมีจังหวะที่ถูกต้องด้วยกับความสัมพันธ์ที่ดีกับน้องเลี้ยงถูกไหมคะอาจารย์
ใช่เลยครับ
ถ้าความสัมพันธ์ยังไม่ดีพออย่าพึ่งที่จะถามเรื่องส่วนตัวมากเกินไป
ถูกต้องครับ
จะทำให้น้องเลี้ยงกลัวแล้วอะว่าพี่เลี้ยงมาสอบประวัตินะคะแล้วว่าทำไมแบบที่นี่น่ากลัวจังเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเพราะบางคนแบบว่าอยากรู้จากน้องเลี้ยงมากๆวันเดียวนี้ถามตั้งแต่พ่อแม่ทำงานอะไรคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่มีแฟนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ควรถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับฮะ ครับ ครับไม่ควรครับ
<chuckles> ว่าลูกน้องเนี่ย
ไม่ควรคือผมคิดว่ามันไม่สมดุลไงเพราะว่าเราอยากจะรู้ข้อมูลลึกๆกับเขาแต่ความสัมพันธ์ยังเพิ่งเริ่มต้น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
นะมันไม่ balance เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะไม่ยั่งยืน
ค่ะอาจารย์และเคล็ดลับนะคะในการที่จะสร้างสัมพันธ์กับน้องเลี้ยงค่ะอาจารย์มีเคล็ดลับไหมคะ
คือผมก็จะ ให้เกียรติ
ค่ะ
เขานะครับ
ให้เกียรติน้องเลี้ยงเหรอคะ
ครับให้เกียรติน้องเลี้ยงเพราะว่า
อ๋อ
เขาก็เป็นคนที่สมควรได้รับเกียรตินะครับแล้วก็ ผมคิดว่าการที่เราให้เกียรติกับเขาเนี่ยเขาก็จะให้เกียรติกับเรา คือเราอยากจะให้คนอื่นปฏิบัติต่อเราอย่างไรเราก็ปฏิบัติต่อเขาอย่างนั้นนี่คือกฎทองคำที่พระเยซูได้วางเอาไว้เพราะฉะนั้นและผมคิดว่าการตอบสนองที่ดีของน้องเลี้ยงต่อเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการที่เราจะต้องชนะใจเขาให้ได้นะครับเพราะว่าการที่เขา
เรื่องนี้ก็ยากเหมือนกัน
จะตอบสนองกับเราเนี่ยเราจะไปอ้างว่าเราเป็นพี่เลี้ยงถูกแต่งตั้งมาเธอต้องให้ความร่วมมือกับฉันนะมันจะไม่ได้ใจเขาจริงๆ
อ่า
นะได้ความร่วมมือเขาอาจจะโอเคแสดงต่อเราแต่ใจเขาเนี่ยมันไม่เปิดรับจริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องชนะใจเขาให้ได้ด้วยการเรียนรู้จักการ ปฏิบัติต่อเขาอย่างดีนะให้เกียรติกับเขาแล้วก็ พิสูจน์ตัวเราว่าเรามาเนี่ยเรามาดีนะและเรารักเขาจริงๆและเราอยากจะช่วยเขาจริงๆ
ค่ะ การเป็นพี่เลี้ยงนี้ไม่ง่ายเลยนะคะอาจารย์เพราะว่าจะต้องเสียสละจากความรักที่เรามีในองค์พระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นพี่เลี้ยงได้เนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากความรักของพระเยซูคริสต์ก่อนไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะรักใครและให้เกียรติใครได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับผมอยากจะเปิดเผยหรือว่าอยากจะบอกจากประสบการณ์ตัวเองนะครับ
ค่ะ
คืออันหนึ่งที่จะทำให้เรารักน้องเลี้ยงได้จริงๆนะครับมีภาระใจคืออธิษฐานเผื่อน้องเลี้ยงทุกวัน
ถึงแม้ว่าน้องเลี้ยงจะไม่น่ารัก
ถึงแม้จะไม่น่ารักเราอธิษฐานเผื่อเขาทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยผมจะไม่รูปน้องเลี้ยง มองหน้าเขาและอธิษฐานอวยพรเขาอยู่เสมอนะครับแล้วพระวิญญาณก็ทำงานในใจเรา
ค่ะ อ่า
ทำให้เรามีภาษาอังกฤษเรียกว่า passion หรือฉันทภาระที่เกิดขึ้นโดยไม่มีใครมาฟอร์สเรา แต่มันเกิดโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยประทานให้แก่เราที่เรามีความผูกพันและตรงนี้มันจะขับเคลื่อนเราเนี่ยให้ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาความยากลำบากต่างๆไปได้เพราะว่าเรารักเขาด้วยความรักที่พระเจ้าให้กับเราอันนี้จะช่วยมาก
อืม แสดงว่านี่คือหัวใจสำคัญมากเลยนะคะอาจารย์ที่จะทำให้เรานั้นสามารถชนะใจน้องเลี้ยงได้ด้วยคำอธิษฐานนะคะเพราะฉะนั้นคำอธิษฐานด้วยความจริงใจและความรักนะคะเราจะสามารถชนะใจน้องเลี้ยงในขณะที่เราเจอน้องเลี้ยงที่ดื้อน้องเลี้ยงที่อาจจะไม่ยอมรับเราแต่สิ่งที่เราทำต่อเนื่องเนี่ยได้ผลใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ โอ้ได้ผลเลยนะครับ <coughs> เพราะว่าผมก็เจอน้องเลี้ยงที่ลองภูมิพี่เลี้ยงนะ
ค่ะ
<laughs> เขาเรียกว่าแย่ดูซิว่าพี่เลี้ยงจะมีความอดทนต่างๆแต่เมื่อเราชนะใจเขาได้นะเมื่อเราเนี่ยอธิษฐานเผื่อเขาแล้วก็ยืนหยัดเพื่อเขา
ค่ะ
หลังจากเราชนะใจเขาแล้วเขาก็เปลี่ยนเลยนะครับให้ความร่วมมือเชื่อฟังเต็มใจยินดีแล้วบางทีเราเตือนเขาแรงๆเขาก็รับได้
อ๋อ
เขาก็รับได้เลยครับเพราะว่า เราได้พิสูจน์ตัวของเราให้เขารู้แล้วว่า นี่เป็นของจริง
ค่ะ
เราไม่ได้มาเพราะว่า assignment คนนั้น ส่งมาเราไม่ได้มาทำอันนี้เพื่อจะได้ผลงานเลื่อนตำแหน่งไม่เกี่ยวเลย
ค่ะ ค่ะ
เรามาด้วยความจริงใจความรัก
และในกรณีเดียวกันค่ะอาจารย์ในขณะที่เราแบบว่าทำแบบนี้มีน้องเลี้ยงที่มีความดื้อไหมคะแบบว่าเราเตือนเขาแต่เขาไม่ยอมรับเราอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
มีครับ
ในเคสนี้อาจารย์ทำยังไงคะ
คือผมก็อธิษฐานแล้วก็ พยายามอย่างดีที่สุดนะครับที่จะ ช่วยเหลือเขานะแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า
ค่ะ
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อเขาไม่ให้ความร่วมมือเลยเมื่อเราพยายามทุกอย่างแล้วเราก็จะคุยกับศิษยาภิบาลหรือคนที่เลี้ยงดูเราว่ามันคงไม่ไหวแล้วเพราะว่า
ค่ะ
มันคงไปต่อไม่ได้เนื่องจากว่าความร่วมมือมันไม่มีมันก็จะทำให้น้องเลี้ยงก็เสียเวลาเราก็เสียเวลาและเป้าหมายมันก็ไปไม่ถึง
อืม อืม อืม
ก็เราก็จะบอกว่าถ้าเปลี่ยนได้ก็จะดีใครที่จะสามารถดูแลเขาและเราเองก็จะได้ไปดูแลคนอื่นที่อาจจะเกิดผลมากขึ้นก็ได้หรือพี่เลี้ยงจะมีอะไรช่วยเราแนะนำเราเราก็ยินดี
ค่ะ อา อาจารย์เคยท้อใจไหมคะกับการดูแลสำหรับสมาชิกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน
เคยท้อใจเคยผิดหวังเคยบอกว่าพอแล้วนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ยกธงขาวไม่เอาแล้วนะฮะ งานเลี้ยงดูเนี่ยของานอื่นเถอะนะฮะจัดงานคริสต์มาสยกเก้าอี้กวาดพื้นขับรถ
ง่ายกว่า
เป็นปฏิคมอะไรง่ายกว่าเป็นพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเนี่ยมันรู้สึกว่าเรียกร้องเยอะเกินไปมันเจ็บปวดแล้วบางทีน้องเลี้ยงเราทุ่มเทไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
ทิ้งความเชื่อไปเฉยๆโอ้โหเรายืนแล้วก็ ไว้อะไรนะครับแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทุ่มเทไปมันไม่ได้
ค่ะ
ผลที่คงอยู่แต่พระเจ้าก็ชูใจหนุนใจและให้เรารู้ว่า เราทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ให้ทำต่อไปก็ยืนหยัด
อืมอะไรเป็นเคล็ดลับนะคะอาจารย์ที่ทำให้อาจารย์ยืนหยัดในการที่จะเป็นพี่เลี้ยงต่อไปค่ะ
เคล็ดลับที่สำคัญที่สุดก็คือความรักของพระเจ้านะครับว่า
อืม
พระเยซูคริสต์เจ้าได้ลงทุนทนทุกข์ทรมานเพื่อเรามากมายเหลือเกินการที่เราต้องร่วมทุกข์ในสิ่งเหล่านี้เพื่อรับใช้พระเจ้า มันก็โอเคเจ็บปวดก็จริงแต่ว่ามันเทียบไม่ได้กับที่พระเยซูได้เจ็บปวดเพื่อเราเพราะฉะนั้นเราก็ยินดีถ้าพระเจ้า
อืม
ต้องการจะใช้เราในงานนี้ซึ่งมันอาจจะต้องพบความผิดหวังความเจ็บปวดอีกและถ้าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าและที่เราจะ
ค่ะ
ตอบสนองต่อความรักของพระเจ้าเราก็ยินดี
ค่ะเราจะเห็นเคล็ดลับนะคะของอาจารย์นะคะที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเป็นพี่เลี้ยงนะคะเราอยากจะหนุนใจสำหรับพี่เลี้ยงหลายๆท่านนะคะที่ท่านเจออุปสรรคและปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกท้อใจเราเห็นชีวิตของท่านอาจารย์มนูศักดิ์นะคะที่เป็นแบบอย่างที่ยืนหยัดความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ส่งต่อให้สำหรับน้องเลี้ยงนะคะไม่ว่าวันนี้ท่านจะท้อใจอะไรอยากให้หนุนใจว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักในชีวิตของท่านและท่านจะมีกำลังที่จะเผชิญกับปัญหาแล้วก็บากบั่นมุ่งสู่หลักชัยด้วยกันนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรสำหรับพี่น้องทุกท่านนะคะอย่าลืมติดตาม EP ถัดไปนะคะยังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะขอบพระคุณสำหรับท่านอาจารย์มากนะคะที่ให้ความกระจ่างในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ